สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ชวนมาทำไส้กรอกอีสานอร่อยๆทานกันค่ะ เป็นไส้กรอกข้าวนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูและทำด้วยกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I made the Thai Eastern Thailand sausage. Super yummy and easy. If you go to Thailand, you need to try this. It's super yummy. You can find everywhere in the street food in Thailand. Super easy to make and delicious. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. ส่วนผสมเครื่องปรุงของเราที่จะทำไส้กรอกอีสานของตานะคะ ก็จะมีไส้หมูนะคะ ที่อเมริกาเขาจะขายเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ แช่แข็ง เขาเรียกว่า sausage casing แล้วก็จะมีหมูบดค่ะ มีข้าวสุกนะคะ มีเกลือน้ำตาล พริกไทยขาว พริกไทยดำ อันนี้เป็น seasoning ก็เป็นผงปรุงรสนะคะตาใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะอร่อยชัวร์หรือรสดีอะไรต่างๆเนี้ย แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็มีรากผักชี แต่ไม่มีรากผักชีแต่ใช้ก้านเอาค่ะ The ingredient gonna be ground pork, rice already cooked, salt, sugar, white peppercorn, black peppercorn, little seasoning powder, garlic, cilantro stem, and sausage casing. That all ingredient to make Thai East sausage. Let's get started. I'm gonna use mortar pestle to pound the first I'm going to pound black peppercorn. ครกตำนะคะ จะได้หอมๆ ใส่พริกไทยดำค่ะ พริกไทยขาว ใส่สองอย่างเลย ตำพริกไทยก่อนเลยเนาะ To pound the garlic. กระเทียมค่ะ ใส่รากผักชีด้วยค่ะ แต่ไม่มีแต่ใช้ก้านเอานะคะ cilantro stem. เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากหมูนะคะ หมูบด ground pork. I'm gonna add cilantro stem, garlic and pepper and pound together. สามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราตำเอาไว้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ sugar ผงปรุงรสนะคะ seasoning powder เกลือค่ะ salt. So I'm going to mix together. นวดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน หอมหอมหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชี นวดไปแล้วสัก 5 นาทีนะคะ After 5 minutes I'm gonna add my jasmine rice already cooked. พอนวดพอข้าวเหนียวเกาะตัวกันนะคะ ก็ใส่ข้าวได้เลยค่ะ Jasmine rice. ก็เดี๋ยวจะเอาไส้นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่อง This one is done about filling the pork in the casing. ไส้กรอกที่ยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มา2เส้นประมาณนี้นะคะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 1 กิโล เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะผูกเป็นท่อน ท่อนยาวขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นข้อสั้นๆนะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นข้อสั้นๆ ก็เดี๋ยวเรามาบิดกันเลย นี่บิดไป2ข้อแล้ว บิดบิดบิด ไม่ต้องเชือกผูกอะค่ะ ง่ายดีแบบนี้ เขาก็อยู่เนาะ เวลายัดไส้ก็ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู แต่ทำเป็นข้อเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็กะประมาณสักลูกนิ้วหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็บิด นี่เขาก็อยู่ละ ทำกินเองนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้สวยมากมาย เนี่ยค่ะ ตาก็ใช้ 2 นิ้ว บีบไป ลูกขนาดไหนก็บิด เสร็จแล้วก็เอามาผึ่งลมนะคะ วันหรือ2วันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปย่างหรือไปทอดกันนะคะ จะได้ไส้กรอกอีสานอร่อยๆทานกันค่ะ ตากไว้1วันแล้วนะคะ แห้งดีแล้ว เดี๋ยวตาจะมาย่างนะคะ This is my sausage, Thai Eastern sausage. After one day, now next I'm going to grill. เดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะคะตาเปิดเตาเอาไว้ได้สักพักหนึ่งละ เริ่มร้อนแล้วล่ะ นี่ จัดการ จากที่ตอนที่เอามาจากตอนที่ตากนะคะ ไส้กรอกอีสานของเราเหี่ยวมาก <laughs> ดูสิตอนนี้ตึง หนังเขาจะตึงขึ้นมานะคะ หลังจากโดนความร้อนนี่ เป่งเลย ต้องคอยเอาไม้แหลมๆจิ้มนะคะ เพื่อให้ความร้อนเข้าไปถึงด้วย แล้วก็ให้หนังไส้ของเราไม่แตกด้วย ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ เกือบสุกแล้วเห็นไหมคะนี่ คอยกลับเขาหน่อยนะคะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ My Thai Eastern sausage, I believe this is well done. Now time to eat. I'm going to put the beautiful place. เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานรับประทานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กำลังร้อนๆเลย เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดไส้กรอกอีสานร้อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายดายเลยเห็นไหมคะ ลองทำกันดูที่บ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ยิ่งอยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่ไกลๆ คิดถึงเมืองไทยก็ทำไส้กรอกอีสานทานกันที่บ้านนะคะ ง่ายๆเลย หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ This is finished is super yummy Thai Eastern sausage. Thai sausage is you can find everywhere in street food in Thailand. Super yummy and a little bit sour.
You don't have to eat with the rice because inside is stuffed with the already have jasmine rice. Super yummy and easy to make. I hope you enjoy my video and please subscribe my channel. Come back to see my channel. I have the tiny recipe come out every week. See you next recipe. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.